สวัสดีครับวันอาทิตย์เวลาดีแบบนี้ครับเรามาสนุกกันนะกับรายการอักษรล่าแสน
The Alphabet Thailand
ซึ่งศึกในการแข่งขันของเราวันนี้ครับไม่ธรรมดา
ครับผม
ผมได้เชิญสุดยอดนักร้องแรปของเมืองไทยสุดขั้วทั้งสองท่านมา
น่าจะต้องยิ่งใหญ่อลังการ
ยิ่งใหญ่มาก
ครับผม
ผมเป็นแฟนคลับ
ครับผม
คนหนึ่งเป็นคุณพ่อ
อ่า
อีกคนหนึ่งเป็นคนดีในลุคแบดบอย
เป็นคนดีในลุคแบดบอยเป็นคุณพ่อด้วยใครฮะเชิญเลยได้ไหมฮะ
เชิญดีกว่าครับสมาชิกทีมกอไก่ภูมิใจเหลือเกินคุณอุ๋ยบูดาเบสและก็ฟักกิ้งฮีโร่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อยู่ในปาร์ตี้ร้อนยางกับไฟเอ้ย
ห่างๆขอมือหน่อยชูมือหน่อยขอมือหน่อยทุกคอนเสิร์ตเลยขอมือหน่อย
ขอพูดหน่อยขอพูดหน่อย
โอ้ยเอามือกูไปเลยไหมเฮ้ย
เขาเป็นแรปเปอร์แรปเปอร์
โทษครับพี่โทษครับโทษครับ
นี่
ไม่ทันแล้ว
ไม่ได้ให้อภัยนะแค่บอกว่าไม่ทันแล้ว
อย่างที่บอกไปหลายคนรู้จักอุ๋ยบูดาเบสหูนี่แรปเปอร์ต้อง
เออ ครับ
bad boy ต้องนู่นต้องนี่ไลฟ์สไตล์ขี่มอไซค์จริงๆนี่ธรรมะมากนะครับ
อ่า สายธรรมะอยู่ช่วงหนึ่งผมครับ
เหลือที่ผมเดินมั้งนะ
เฮ้ยผมแบบพอยิ่งสนิทกับพี่ชายคนนี้ยิ่งรู้เลยว่าเขาเป็นสายธรรมะ
อ่า
รู้เรื่องแบบหลายเรื่องที่คุณไม่คิดว่าเขาจะเป็นคนที่รู้
ถูกต้อง
นี่คนนี้คนหนึ่งนี่ผมเป็นแฟนคลับเขาตั้งแต่เขาทำเพลงใต้ดิน
ครับผม อ่า
จนมาทำเพลงบนดิน
ครับผม
ล่าสุดผลงานที่เขาภูมิใจที่สุดน้องชูใจ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผลงานเพลงด้วย
อันนั้นทำบนดินนะครับอันนั้นทำบนดินอันนั้นไม่ได้ทำใต้ดินนะครับ
อ๋อไม่ได้ดินนะบนดินนะ
ใช่ครับอันนั้นบนดิน
อันนั้นทำชั้นสองด้วย
อัดชั้นสองด้วย แต่ว่าวันนี้มาในคราบของแรปเปอร์
อ่า
แล้วคุณดูก่อนคำไทยกอล์ฟฟักกิ้งฮีโร่รู้ทุกเรื่อง อุ๋ยบูดาเบสแต่งมาเป็นหมื่นหมื่นเพลง
อยู่กับตัวอักษรมาตลอด
เออ
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าพี่อุ๋ยกับพี่ก๊อฟจะแน่สักแค่ไหน
เออ
เพราะว่าทีมขอไข่ที่ผมเชิญมาครับไม่ธรรมดามาก
ยังไง
วัยรุ่นยุคนี้บอกได้เลยว่ารู้จักเขาทุกคนคุณปิงปองธงชัยและคุณเต๋อรัตนัน
สองคนนี้ต้องยอมรับเลยว่านี่คือไอดอลของเด็กสมัยนี้
ยังไงฮะ
หลายคนรู้จักเขา
อ่า
ครับผม
ปิงปองนี่นักแสดงเลย
ถูกต้อง
ดาลีตุซี่
หลายคนอาจจะรู้จักว่าเขาเนี่ยคือนักแสดงแต่หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วปิงปองก็คือเป็นแรปเปอร์หน้าหนึ่งของเมืองไทยด้วย
ครับ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยโชว์แรปได้
เฮ้ย
พี่ แรปได้ไหมแรปได้
ปิดตาหลับแล้วก็ขับตานอนเสียงมึงจะโลกแต่แต่นั้นเริ่มต้นชีวิตในขณะนั้นผู้ก่อการร้ายถูกตัดจีเจ็ดปืน
เดี๋ยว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 
เพลงเขาเปล่าวะ
เออเพลงดูคุ้นๆนะ
คุณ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 
เพลงดูคุ้นมากเลยอ่ะ
เหมือนเพลงฮิตติดชัด
เหมือน เหมือน เหมือนโดนล้อเลียนยังไงก็ไม่รู้
โอ้นี่ความสามารถรอบด้าน
ครับผม
กอไก่ก็รอบด้านขอไข่ก็รอบด้านแต่วันนี้ต้องมาประชันกันนะครับ
ครับ
ต้องมาสู้กันเพราะว่าเป้าหมายของทั้งสองทีมนะฮะทีมไหนถึงยี่สิบห้าคะแนนก่อนเข้าสู่รอบล่าแสนนะครับ
กติกาในรอบนี้ทั้งสองทีมต้องส่งตัวแทนออกมาประชันกันโดยจะมีหมวดคำให้สองหมวดหมวดละสามคำถ้าตอบถูกได้คำละหนึ่งคะแนนแต่ถ้าตอบผิดอีกทีมจะมีสิทธิ์ตอบโดยได้ตัวอักษรเพิ่ม
เอาละมาตอนนี้ทั้งสองทีมต้องมาประชันกันแล้วนะครับ
ผมได้ทำการจับสลากแล้วนะครับเลือกเลยฮะว่าคู่ที่สินเสมอกันคู่แรก
ครับผม
เชิญเลยครับคุณเต๋อและคุณอุ๋ย ไปไปไป
คุณใช้คำว่าสินเสมอกันเลย
สินเสมอกันโอ้นี่นี่เขาแบบคนดีของสังคมเลย
ผมรู้สึกว่าคุณเริ่มมาชดผมแล้ว
มันมาชดพี่มันไม่ชอบพี่จริงๆมันไม่ชอบพี่
เฮ้ยผมชอบผมชอบเขาผมเล่นบ้านเขาทุกวัน มาหมวดแรกครับที่ต้องทำการแข่งขันครับคุณอาร์ตครับ
ครับ
หมวดของพี่ทั้งสองคนเหมาะกับพี่อุ๋ย
ครับ
และพี่เต๋อที่สุดเลยครับ
ครับผม
เพราะว่านี่คือหมวดคนมันเท่ครับผม
เออว่ะ
คนมันเท่ฮะ
เริ่มที่คำแรกพร้อมนะครับ
ครับ
ผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ ระวังตัวอักษรขึ้นครบนะฮะ
หมวดคนมันเท่นะครับ เหมือนปิงปองจะรู้แล้ว ยังนะ
รู้แล้วกด
มั่นใจกดตอบครับ มั่นใจกดตอบครับ คุณเต๋อกดแล้วคุณเต๋อกดแล้วตอบว่า
แต่ไปไหนใครก็กรี๊ด ตอบดีๆตอบดีๆตอบดีๆ
เดินไปไหนใครก็กรี๊ด
หน้าตาหล่อบุคลิกดี
ครับผม
เสียงนี่โห คนมันเท่
ครับผม
เดินไปไหนใครก็กรี๊ดในชีวิตคุณนะฮะตั้งแต่เริ่มเป็นนักแสดงเลยเนี่ยเคยเป็นแบบนี้หรือเปล่า
ตลอดพี่
โอ้โห พี่อุ๋ยนี่สิของจริงเออเดินไปไหนใครก็กรี๊ดใช่ไหมครับพี่
กรี๊ดครับ
ครับผม
กรี๊ดแบบรังเกียจ
เอาละประเดิมที่คะแนนแรกได้หรือเปล่านะครับตอบว่าเดินไปไหนใครก็กรี๊ด เป็นคำตอบที่
เยี่ยมมากพี่เต๋อ
สบาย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 ส่วนใหญ่เมื่อกี้ คนที่ได้คะแนนแรกก็จะตกรอบก่อน
สาธุครับ
อย่าไปสนใจอย่าไปสนใจจริงคนมันเท่เดินไปไหนใครก็กรี๊ดแบบเรา เอาคะแนนมาแบบนี้ถือว่านำโชคนำทาง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่อุ๋ย
ครับ
คำนี้ก็ยังมีมูลค่าหนึ่งคะแนน
ครับผม
เอาให้ได้นะครับ สู้ครับ
ยังอยู่ในโหมดเดิมนะครับคนมันเท่คำต่อไปผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ
คนมันเท่ครับ
คนมันเท่
คนมันเท
คนมันเท่
่ คนมันเท่กดแล้ว
โอ้ ย
ตอบว่า
อุเทนพรหมินทร์
โอ้ยเก่ง
คุณรู้จักเขาหรือเปล่า
เขารู้จัก
เขาคือใคร
เป็นนักร้อง
อ่า
เอ้ยตอบมาว่าอุเทนพรหมินทร์ คะแนนนี้จะได้หรือเปล่าเป็นคำตอบที่
เยี่ยม ไปบอง
เออ
โย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โย่ คนมันเท่พี่ลองนึกดูว่าเฮ้ยมันจะเป็นคำว่าอะไรได้บ้างมันก็ครอบได้หมด
เราต้องบอกก่อนว่าคนมันเทพมันกว้างมาก
ใช
มันคืออะไรก็ได้
่ ครับผม
คำสุดท้ายในหมวดนี้นะฮะคนมันเท่เอาหนึ่งคะแนนไปได้นะครับพี่อุ๋ยครับตีไข่แตกนะ
ครับ
ผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ คำนี้สั้นนะครับ ระวังอักษรขึ้นครบนะครับอุ้ยโอ้เต๋อ
มาอีกแล้วครับคุณเต๋อมาอีกแล้ว
โอ้มันเท่จริง
ตอบว่า
ตื่นปุ๊บหล่อปั๊บ
เฮ้ย
เฮ้ย ใช่เหรอ
เฮ้ยตื่นปุ๊บหล่อปั๊บ
เขาฟิตมากพี่อาร์ตเขาบอกว่าถ้าเขาได้เงินน่ะเขาจะไปเที่ยวหมาเก๋า
จริงเหรอ
เขาฟิตมาก
วันนี้เลยตั้งใจมาเลย
เพราะว่าถ้าแพ้ไปเยาวราช
ชนะได้กินทาร์ตไข่แพ้ออกแขกเกี๊ยวปลา
ตอบมาแล้วครับว่าตื่นปุ๊บหล่อปั๊บ เป็นคำตอบที่ เอาละเมื่อกี้พี่อุ๋ยเนี่ยอาจจะแค่ลองเชิง
ครับ
ลองดูวิชาของคุณเต๋อก่อนแต่ตอนนี้เป็นศึกของคนอ้วน
อ่า เดี๋ยว โอ้ย ดูพร้อมขนาดนี้นะครับทั้งสองทีมนะฮะ โอ้โหแล้วเชิญครับปิงปองคุณกบ โอ้โห ไซส์เดียวกันเลย
โอ้นี่สีทรงผมของคุณเมงปองนี่คล้ายๆสีเสื้อของคุณก๊อฟเลย
คือคิดมาแล้ว
คิดมาแล้ว
แมทมา
แมทมาใช่ไหมฮะ
นี่ถ้าหนูเอาเขาเขามาแปะเนี่ยก็หนูก็หน้าเหมือนเขาแล้วนะเนี่ย
เออคุณคุณแบบหาเขามาใส่แล้วคุณก็ปลอมตัวเป็น Fucking Hero สองไง
ใช่ ถือผ้าเช็ดหน้าหนึ่งแล้วกันในขนาดนั้นผู้ก่อการร้ายซุ่มจับปืนเสียงปืน
พี่พี่ว่าอย่าอย่าทำแบบนี้
โทษนะฮะ
เบาๆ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 
โทษนะครับคุณปิงปองเป็นคุณก๊อฟแล้วคุณก๊อฟลองเป็นคุณปิงปอง
ลองดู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 
คุณคุณ
ไฮกระเทย
ไฮกระเทย
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เอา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 
อย่าเลย
ไม่เอา
เสียรับเสียรับหมดเลย
เหมือน
ความความเป็นไอดอลในสมองผมหายไปหมดเลย
โอเค
โอ้แรปเปอร์ปั๊บปั๊บปั๊บไฮแก
คุณปิงปองคุณก๊อฟครับหมวดของคุณที่ต้องร่วมแข่งกันนะฮะคือหมวด อ้วนอ้วน
อินซูลิน
ยัง หมวดอ้วนอ้วนคำแรกผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ
อ้วนอ้วนนะครับ
แน่นอนครับ แก๊งนี้มาไม่มีคำดีๆให้คุณหรอก
อย่าให้ตัวอักษรขึ้นครบนะฮะ
เอาแล้วคุณพ่อกดแล้ว
คุณก๊อฟกดแล้วนะครับตอบว่า
เออกดกูกดทำไมวะเนี่ย
พูดมาพูดมาเผื่อใช่พูดมา
เดี๋ยวเวลาหมดนะฮะตอบมาก่อนครับ
โลเหรอ
เดี๋ยวเวลาหมดครับคุณก๊อฟ
อุ้ยมีคนได้
หมดเวลาครับ
อะไรอะไร
ใจเย็นๆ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 ก่อนใจเย็นๆก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก่อน จะบอกว่ากอไก่ตอบไม่สำเร็จขอไข่มีสิทธิ์ตอบโดยมีอักษรเพิ่มฮะ พร้อมนะฮะอ่ะอักษรเพิ่มครับ ตอบว่า คุณปองตอบฮะ
ขา เบียด เฉียดร้อยโล
ยืนยันคำตอบว่า
ขาเบียดอาเฉียดร้อยโลขาเบียดอาเฉียดร้อยโลเอามาเอาโบเอาร้อยโลมาเลยเอามาเอามามาเลยขาเบียดขาเบียดขาเฉียดร้อยโล ทำเพื่ออะไรวะ
ตอบมาแล้วว่าขาเบียดเฉียดร้อยโลเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
สุดยอด
นอกจากคุณได้แล้วคุณเต๋อก็ได้พี่อุ๋ยก็ได้ แต่คุณพ่อรีบนิดนึงใจเย็นใจเย็นใจเย็น
คุณพ่อคุณพ่อต้องใจเย็นลงหน่อยดูอีกให้มั่นใจนิดนึงแล้วค่อยกดก็ได้นะครับ
เดี๋ยวเพิ่งแล้วเมื่อกี้นี่คือกดไปก็คือยังไม่รู้ถูกไหม
ไม่รู้
โอ้ย
กดไปงั้นน่ะก็ยังดีกลัวกลัวแย่งกดไง
เออ
ขออย่างน้อยอย่างน้อยไม่ได้คะแนนขอได้กดก็ยังดีวะ
มาต่อเนื่องนะครับหมวดอ้วนอ้วนนะครับผมขอคำปริศนาครับ คำนี้ค่อนข้างยาวอักษรมาครับ
อ้วนอ้วนครับ มั่นใจกดตอบนะครับ มาอีกแล้วครับ
มาแล้วครับ
คุณก๊อฟกดแล้วตอบว่า
กิน กินแล้วหยุด
คุณก๊อฟตอบว่า
เดี๋ยวกิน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 อะไรแล้วหยุด คี
เดี๋ยวหมดเวลานะครับ
กิน กิน
หมดเวลาครับ นั่นหมายความว่าเหมือนเดิมนะฮะ
คำมัน
ขอไข่มีสิทธิ์ตอบคุณปิงปองมีสิทธิ์ตอบนะครับ
บอกตอบให้ได้นะครับ
โดยมีอักษรเพิ่มนะฮะ
ให้ได้นะฮะ
อักษรเพิ่มครับ ตอบครับ
โอ้
พูดมาก่อนพูดมาก่อน
โอ้ อ๋อ
กิน กินให้สุดแล้วหยุดที่เบาหวาน
ที่อย่างน้อยกดก่อนนะ
ใครคิดคำตอบไว้บ้าง
เดี๋ยว
แต่ยังไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่า
เหรอ
เออแล้วคุณน่ะในชีวิตนี้กะจะกินให้สุดแล้วหยุดที่เบาหวานป่ะครับ
มันแน่นอนอยู่แล้วค่ะ
เออ
เราคิดว่าหนึ่งร้อยสามสิบยังไม่พอไปได้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ
โอ้ แม่เรื่องของน้ำหนักมาเหมือนความเร็วเลยนะครับ
ครับผม คุณพ่อหลายคนก็เป็นห่วงเรื่องสุขภาพตอนนี้โอเคใช่ไหมฮะไม่ไม่
ครับ แล้วฉีดอินซูลินเหมือนกันนั่นแหละครับผมครับผมก็ฉีดทุกเช้าก่อนมานี่ก็ฉีดครับ
ครับ
ครับ
ครับผม
โอ้ยก็ต้องระวังนะในเรื่องของเบาหวงเบาหวาน
ครับ
นี่ไม่ใช่ว่าคุณพ่อเป็นนะฮะหรือว่าหลายๆคนเป็นคือส่วนใหญ่ตอนนี้น่ากลัวมาก
เออ ครับ
เบาหวานเป็นเรื่องใกล้ตัวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องของการกินนิดนึง
อ่า
งั้นก็เลือกกินด้วย
อ่ะมาดูกันครับว่ากินให้สุดแล้วหยุดที่เบาหวาน
และคำนี้เป็นคำตอบที่
เก่งมาก ปีบ
เอาอย่างน้อยกดก่อน
เอออย่างน้อยกดก่อน
เอออย่างน้อยก็กดก่อนวะ
อย่างน้อยกดก่อนถ้าไม่มีอักษรเพิ่มเขาก็ตอบยาก
อย่างน้อย ไม่ได้เหมือนกัน
เออโอเค ในหมวดอ้วนๆคำสุดท้ายครับ <coughs> ทั้งสองท่านพร้อมนะครับ ผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ
สั้นนะครับ คำนี้สั้นระวังอักษรขึ้นครบนะครับ อ้วนอ้วนครับ มาอีกแล้วครับ
กดแล้วครับคุณพ่อ
คุณพ่อก๊อฟกดแล้วตอบว่า
ยิ่งอวบยิ่งอุ่นครับ
ตอบมาว่ายิ่งอวบยิ่งอุ่นคะแนนแรกของกอไก่หรือเปล่าเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
Yeah yeah yeah
ได้แล้วดีใจกว่าไปฝากเขา
ในที่สุดทีม